สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ เอ็น เอส ซี กันอีกครั้งกับเกม Annoying นะครับ Puzzle นะครับใน part ที่ สาม นะครับ เป็นเกมสร้างความปวดหัวให้กับพวกเราได้ทุกๆคนนะฮะ สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เออแชร์ได้ก็แชร์นะ
A day as a spouse,
สำหรับใครที่ยังไม่ทันได้กดติดตาม ก็ฝากกดติดตามด้วย
I just hit you a few dozen times, and you're mad for too
นะครับ นะฮะมาเริ่มกับด่านที่ ยี่สิบเอ็ด กันเลยครับ ก็ช่วยให้หญิงสาวได้รับการหย่าร้าง อืม ต้นเงินมีต้นเงินถุง เอาไป เลย
You're so rich. Share some of your assets with me and my mom.
ไม่ได้
A day as a spouse, a lifetime as a spouse.
น่าจะซ่อมประตูป่ะ
I just hit you a few dozen.
The wardrobe is too fancy, too good.
โอ้โอ
This sofa looks a bit too fancy.
้
Gold prices are high, but the walls and windows have aged.
ไม่มี เงินครับประตูหน้าต่าง พัง
This lamp is unnecessary.
อันนี้โคมไฟแล้วก็ ใส่ตัวเองด้วย ใส่แก้วไวน์ ใส่กระถางต้นไม้ใส่นี่ประตู
You're so rich. Share some of your assets with me and my mom.
เอา
A day as a spouse, a lifetime as a spouse.
ถ้าเอาให้แม่ยาย
I just hit you a few dozen times, and
ไม่ ได้เอาใส่พื้นต้นไม้เก้าอ
The gold-plated wooden gold prices are high. This sofa looks.
ี้
The wardrobe is too fancy.
อ่ากำแพ
No more elegant dresses.
ง
The walls and windows have aged a lot.
ผนังและหน้าต่างมีอายุมากแล้วนะ แล้วก็เอาใส่โคมไฟ
This lamp is unnecessary.
โคมไฟก็ไม่จำเป็น ชุดนะฮะจำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นชุดแฟนตาซี
The fancy dress needs to be changed.
เนื้อตัวมอมแมม รองเท้า เอ่อ ต้นไม้อีก อ่า ข้างนอกเป็นไง กำแพง บรรยากาศข้างนอก เอ่อ หรืออะไรอีกเนี่ย เอ่อ กำแพงตัวเอง ตัวเองมอมแมม มอมแมมขึ้น ทรงผม หยอง หยอง โอ้ สภาพอะไรอีก
The nice clothes need to be hidden away.
ทำลาย เสร็จแล้วก็ ประตู
You're so rich. Share some of your assets with me and my mom.
มันยังเหลืออะไรอีกวะเนี่ย
A day as a spouse,
ต้นไม
Gold prices are high.
้ ชุด
I just hit you a few dozen times, and you're mad for too long.
<coughs>
The fancy dress needs to be changed.
จำเป็นต้องเปลี่ยนเป็นชุดแฟนซีนะครับ เก้าอี้
This sofa looks a bit too fancy.
แล้วก็
No more elegant dresses are left.
หรือ เป็นเอ่อ แก้วไวน์หรูไม่มี ครับ
The wardrobe is too fancy.
เสื้อผ้าปุ๊บ
The nice clothes need to be hidden.
แล้วก็
The walls and windows have aged a lot.
อันนี้ มีอะไรโคมไฟ โคม ไฟ
This lamp is unnecessary.
โคมไฟ แล้วก็อะไรอีกนะ ทรงผม หน้าต่าง โคมไฟ ไฟเก่า อันนี้ เอ้ย อันนี้เอามาทำไม เอาให้ชายหนุ่ม ปุ๊บ มาใส่อันนี้ ผ้าม่าน โยนลงถังขยะ ใส่ไม่ได้ถุง เอ๊ะ มันขยับได้ มันก็ต้องแบบ มีอะไรสิ เช็ด คลุมผ้า ใส่หัว เช็ด
Take off the makeup to look better.
เช็ดหน้าออก โอ้โห ถอด อันนี้ใส่อะไรอีกเนี่ย เสื้อผ้าไปแล้ว ผม อ่าพื้น
The gold-plated wooden floor has turned into tiles.
พื้น ไม้ อันนี้หน้าเช็ดออกแล้ว อืม อ่า เหลือแต่ประตู
I love you, but I know being away from me will make you only
โอเค ผ่าน
like this. Let's get a divorce.
You hang around at home all day, have a little work, but still complain.
ใน ด่านที่ยี่สิบสองนะครับ แก้ไขข้อขัดแย้งใน การสมรสอะคุณออกไปเที่ยวดื่มให้ทั้งวัน
Party all day long and don't care about me.
อืม ทำอะไร ปิดหน้าต่าง ถอดชุด กระเป๋า กระเป๋า กระเป๋าโยนทิ้ง อันนี้อะไร เอาลูก เข็นรถ ถอดชุด สลับกัน ไอ้นี่ถือกระเป๋า เสร็จแล้ว ไอ้นี่ล้างจาน ไอ้นี่ดื่ม
Dishes and clothes piled up.
Drinking too much alcohol leaves my mind confused, and I, looking at the computer screen makes
ทำงานทำงาน เป็น
The dish is overcooked and cannot be eaten anymore.
โทรศัพท์ โทรศัพท์ กวาดพื้น
The customers are all greedy.
Sweeping the house, yard,
เลี้ยงลูก อันนี้เลี้ยงลูกด้วย เลี้ยงลูกด้วย
my wife baby cried all night and I couldn't sleep.
นี่ทำอะไร อีก เปิดประตู
How can my wife lull the baby to sleep?
อ้าวแฟ้ม ไอ้นี่มีอะไร ขยะไปทิ้ง
Recycle work never ends. How did my husband do it?
หมดยัง โอเค สลับชีวิตกันนะครับ
Hey, ex-wife.
เอออดีตเมีย ฉันอนุญาตให้เธอกลับมาฉันได้
Is there anyone who gives birth and then puts the baby back?
มี ใครถูกทิ้งแล้วอย่ากลับไป อ่า การแก้แค้นอันแสนหวาน อืม แก้แค้นอันแสนหวาน มีด มีดถือมีด แทง
And don't be surprised why fuck law.
อัน อ่า
Ah. I still remember the grudge from the past life. This time I'll make them pay.
อันนี้ทำ อะไร อ่า เป็นชุด เหรอ
I'll study law to find evidence of the illegal things they did.
ร่ำเรียน
I've already established a reputable company in the industry.
เอ้า
I've gathered enough evidence.
เอางานไปให้ ครับ
Now let's watch this scumbag's downfall.
แล้วทำอะไรต่อ กระดาษ นี้
Mom, why did you buy me prison clothes?
แม่ครับทำไมคุณถึงซื้อชุดนักโทษมาให้ผม อ่า
I went to a fortune teller, and he said you'd go to prison, so I bought them for you to get used to it.
ยึดยึด
Mom, we're on T V,
แม่ครับเรากำลังออก ทีวี
how proud.
ภูมิใจแค่ไหน ปุ๊บอุ้ย
The fortune teller was right, I'm really in prison.
แล้วก็
This chair is so uncomfortable.
เก้าอี้ตัวนี้อึดอัดมาก อะไรอีก เอาทีวีออก ชุด
There's no way a prison would have a gold floor.
พื้น ครับ เอ่อ หรืออะไรอีก หน้าตาปรับมีจริง
Karma is real.
หรืออะไรอีก อันนี้ทำอะไรเนี่ย เดินออก มาเยี่ยม อืม มาดู
Daughter-in-law, please forgive us for our past mistakes. I'm the only one who needs to know.
ฉันคนเดียวที่ ต้องการคุกเข่าทำไมเธอ
Why are you cool?
เข่าด้วยล่ะ อ่า ผ่าน ช่วยเหลือหญิงสาวจากในทางที่ผิด เอ๊ะ ช่วยเหลือยังไง เอาไก่โอกเหรอ ไก่โอกใส่ ไก่โอกให้ถือ โอ้ย ไม่ได้ ไหนมันออกมาได้ ปลาโลมา ปลาโลมาใส่ ถือ
Dolphin also have to help.
โลมาก็ช่วยด้วย อ่า อันนี้ขนมปังแท่งยาว ต่อเลย อ้าวขาด แน่นอนหนึ่งครับปลาโลมา สอง
Dolphin also have to help.
ชุด ชุดช่วยได้ ชุดช่วยได้
Still too high.
อ่า พวกเสื้อของ อ่า กิ่งไม้ กิ่ง ไม
The branches are very sturdy.
้ อันนี้น่าจะ ได้
My favorite shirt.
มีอะไรช่วยขึ้นอะไรหมวก อ่า ร่ม อ่า ร่มร่ม
The umbrella is really sturdy.
ร่ม ร่มแข็งแรงครับ
Someone threw the cloth here.
มีคนโยนผ้ามาให้ อะไรอีกถุง ขนมปัง เอ่อ ไก่ หมวกคลุม อะไรได้อีก อ๋อ นี่เชือก
About to hit the ground.
กำลังจะกำลังจะลงพื้นแล้ว ใช่ไหม กำลังจะลงพื้นแล้ว เอาไก่ ไก่แล้วกัน ไก่ โอ้โหเว้ย เอาใหม่ฮะ เอาใหม่ หนึ่งเลยครับ ปลาโลมาสอง
Dolphin also have to help.
เสื้อ
Still too high.
สาม กิ่ง ไม้
The branches are very sturdy.
สี่ ผ้า
Favorite shirt.
แล้วก็มีคนโยนผ้ามา ให้
Someone threw the cloth here.
แล้วก็ล่ม
The umbrella is really sturdy.
เปิดในกล่องนี้มีเชือก
About to hit the ground.
เชือกอันนี้ไม่ได้ ไม่ค่อยแข็งแรง อะไรอีก กางเกง เอ้ย เนี่ยกางเกง
The pants are the highlight.
เรียบร้อยกางเกงคือจุดเด่น อะไรอีก อะไรอีก ไม้ อืม อันนี้ รองเท้า ถุงเท้า โอ้ย มีที่รองรับ หาเป็ดสิบหกตัวที่ต่าง อืม เป็ดถือ ไม่ใช่ อ่า อันนี้ เป็ดนอน เป็ดอาบน้ำ เป็ดดีดกีตาร์ เป็ดนั่งยาน ยู เอฟ โอ เป็ดในกล่อง เป็ดกิน เป็ดโกรธ เป็ดดื่ม มีเป็ดอะไรอีก อันนี้เป็ดมุดผ้าห่ม อันนี้ก็เป็ดกินเหมือนกัน นี่ไม่ใช่ เป็ดอ่านหนังสือ อีกสองตัว เป็ดอะไรครับ เป็ดอะไร ข้างล่างนี่มีอะไรแปลกไหม เป็ดจกน้ำหนัก อืม อ้าว ไม่รู้คืออะไรนะ แต่กดโดนเฉยเลย อ๋อเป็ดยิ้ม อันนี้ได้ไหมไม่ได้ อันล่าง อืมเป็ดหัวใจ เป็ดชูเป็ดอ้วน เป็ดอะไรอีก อันนี้ไม่ได้ อันนี้ไม่ได้ มีเป็ดอะไรอีก เป็ด โอ้โหไล่กดเลยไหมเนี่ย มามามา มาดู เขาจะอยู่ที่ไหนกัน อ้าวไม่รู้คือเป็ดอะไร <laughs> แต่ถูก ถ่ายรูปครอบครัว อันไหนควรจะเป็นถอยหลังอันไหนควรจะไปหน้า อันนี้คุณตานี่น่าจะถอยหลังนะ
Grandfather was very handsome when he was young.
กลับมามี ชีวิตสักหน่อย อืม คุณยายคุณยายอนาคตไม่ได้ ต้องถอย หลัง
Grandma is much younger.
อันนี้
I have become an excellent university student. Soft bed, no back pain. The table is beautiful.
ไอ้
The house feels really cozy.
ห้อง สวย หมานี่ก็ต้อง เก้าอี้โต๊ะเก้าอี้ ปุ๊บ
The new chair is really comfortable to sit on.
อ่าโซฟาที่ดี
The puppy is so adorable.
หมา เป็นสุนัขน่ารักแล้วก็ อันนี้ถอย หลังครับ
The roof is like a flower.
โอเค
It's not easy to find a wife who is both beautiful.
เลือกเจ้าสาวให้เด็กน้อยผู้น่าสงสาร อืมเปิดพัดลมก่อน โอ้โห
I only like girls wearing black socks.
อันที่สองเอาใคร ใครเกลียดทุเรียน
Durian is my favorite.
อืม โทรศัพท์เลยโทรศัพท์มา คุณถูกไล่ออก อ่า เหลืออันนี้ละ
If you love each other, then you love
ใช้กินเท้าครับ
percent.
อืม กดปุ่มฉุกเฉิน
Someone thought light was a diamond.
กลัวความมืด อืม มีอะไรให้เล่นอีกอันนี้มันเล่นยังไงเนี่ย นี่ขาไปแล้ว ต้นไม้ อันนี้ เลื่อนเก้าอี้ไม่ได้ มีอะไรให้กดอีกดี อืม เฮ้ย บัตรเครดิต
Account balance, zero,
ยอดคงเหลือ เก้าสิบเก้า
nine, help for love, not for money.
สลึง เงินหมดเหรอ อืม โทรศัพท์ชุดกางเกง ถอดรองเท้า
Who wouldn't criticize me for being bald?
เอ้าหัว ล้าน โอเค แน่ ช่วยคนที่แต่งตัวประหลาดจัดการกับเจ้าของบ้าน อืม ซ่อมก่อน อ่า ซ่อม เฮ้ย เอาไปเลย เอาเงินไปเลย อันนี้พรม พรม คือว่าใครบางคนอุจจาระอยู่แถวนี้นะฮะ ซ่อมโต๊ะ ซ่อมโซฟา ซ่อม แต่งตัวใหม่ได้ไหม แต่งตัวใหม่ ได้ อ่า ที่อาบน้ำใหม่ หมีตัวใหม่ แจกันใหม่ พรม เก้าอี้เปลี่ยนใหม่ มันห้างแล้ว ตู้เย็นห้าง อันนี้มีรูหน้าต่าง เปิดหน้าต่างสิ ที่หน้าต่างมีอะไรไหม อันนี้รูป รูป อ่า ถังขยะนี่มี อ่า ประตูใหม่ ประตูใหม่ อ้าว รู้สึกว่าตูเนี่ยจะสุดท้ายเลยนะ เคร อัพไป โต๊ะ แจกัน โซฟา หมี ตู้ ตู้ ตู้เย็น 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 อ่า ผนัง แล้วก็ห้องน้ำ ที่อาบน้ำ โอเค เอาเหลืออีกสองก้อน เงินอีกสองก้อน เอามาใส่อะไรดี ผมเช็ดเท้า เปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนตัวกางเกง สระผม ผม เหงื่อมันตก เอา ใส่ไป อะไรได้อีก หน้าต่าง หน้าต่าง ตรงนี้รูดได้ไหม กระถางตรงนี้ อันนี้คืออะไร เฮ้ย มีฝุ่น อันนี้เอาไปไหนดี ปึ๊บ เอ่อ เอามือถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อน เอาวาง เอาไปซัก เอาไปซัก เอา ลงถังขยะ เอา พวกเองเอาไปถือไว้ก่อน ไม่ได้เว้ย แอร์ แอร์ เอาวางไว้ไหนเนี่ย อืม เอาวางไว้ที่ เอ่อ ซ่อนใต้พรม เอาวางไว้ไหน โยนออกนอกหน้าต่าง เอาในห้องน้ำ เอาไปซัก ไม่ได้อีก เนี่ยสปริงมันมันเด้งเนี่ยมันเด้งเนี่ยเออทำยังไงเนี่ยเออ นี่เหลือสุดท้ายแล้วนี่เองเองเอาไปไว้ที่อื่นก่อนได้ไหมเนี่ย นั่งนั่งบนเก้าอี้ก่อนอ่ะ เอา บักเปล่าบักเปล่า เอาแช่ไว้ในตู้เย็น เอาไว้อีกฝั่งหนึ่งเอาเอาไปนอกจอ เอาไปทิ้งถือ วงไว้ เออนี่ มันเหลืออันเดียวแล้วนี่ เอาไว้ไหนเนี่ยโอ้โหโอ้โห เองเองน่าจะถือไว้ได้ไหมเออถือวาง ตุ๊กตาหมีเอง เออเอาเงินไป เงินไม่ได้เองเดินมานี่เดินเอาตุ๊กตาหมีออก อืมอันนี้เอาไปให้คนแก่ คนแก่โยนโยนไปซ่อนในช่องแอร์ ช่องแอร์ไม่ได้อีกเอา เปิดประตูหน้าต่างทุกอย่างครบครันเอาอันนี้เปิดได้ไหมไม่ได้ ประตูประตู อืมอ่าอะไรอีกอะไร อืม ไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ ลากตุ๊กตานี้ไปบนโซฟาทางขวาเพื่อ เอ่อแล้วลากเงินไปที่จุดแตกหัก บอกนะเราต้องมีสองนิ้วเลยเลยนะ คือว่าด่านเมื่อกี้เนี่ยมันต้องลากสองนิ้วนะฮะ เรามีเมาส์เดียว เออหาทางหนีจากเด็กๆนะฮะ กรรไกรนี่ตัดเลยแล้วลูกโป่ง เจาะลูกโป่งทิ้งเอาจรวดให้ เออพุ่งไป อ่า กระเป๋ากระเป๋า อ่ากระดาษสี สมุด สมุด เอาของเล่นนี้
It's time to go home.
ถึงเวลากลับบ้านรองเท้า
Go home.
อันนี้ก็กลับบ้านแล้ว เอ่อ อะไรอีกอะไรได้อีก เอานี่ผูกไปเลย อ่า อะไรได้อีก ลูกบาสลูกบอลกระเป๋าเป้กระเป๋าเป้มีอะไร สปริงเด้งอันนี้กรรไกร กรรไกรตัดผม กรรไกร ตัดกระดาษ โอเคของเล่นไปแปะให้เพื่อนดู เอาอะไรอีก iPad
There's no Wi-Fi.
iPad
I have to go out.
<coughs> Wi-Fi ไม่ค่อยดี เอออันนี้เหลืออะไรสมุดสมุดให้เด็ก
To go home and do my
ต้องทำกลับไปทำการบ้าน เรียบร้อยครับ
สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมีเกมมาแนะนำนะครับผม
ค้นหาแมวสิบห้าตัวที่ซ่อนอยู่ในภาพ เร โอ้โห มันกระซ่อนเกิน อ๋อมันมันเลื่อนมันเลื่อนได้มันเลื่อนได้อยู่ เออ เลื่อนมาทางขวานะฮะ จบ
คำ
เอ่อคนหนูและแฟนตัวสำรองของเธอ ก็คือให้ไป โอ้โหอันนี้ไปล้างจาน นี่ทิ้งขยะอันนี้ออกไปไอ้เล่นกับหมา ให้ถู ถูบ้านถูบ้าน ถูบ้านคนหนึ่ง เอาอะไรอีก เอ่อออกไปข้างนอกเช็ดกระจก ซ่อมแอร์ไหม อ่าไปทิ้งขยะนะคนหนึ่ง นี่ทำความสะอาด นี่ทำความสะอาดโต๊ะเก้าอี้ อ่าอันนี้นี่นี่นี่ ปึ๊บ อันนี้มีอะไร ทำไมมันจะวุ่นวายนะวะ หมาเนี่ยมันต้องมีความสำคัญนะไม่ได้เอามานะ เออ มันไม่เอามาหรอก เอาปฏิบัติหนึ่งคนทุบ ทุบสองคน อ่าบีบไต บริการปุ๊บ อีกคนหนึ่งทำอะไรวะเนี่ย <coughs> ไปช่วยในห้องน้ำ ถูโต๊ะอีก นั่งเล่นนอนปึ๊บ เลี้ยงเลี้ยงหมาเลี้ยงหมาดิ รู้จักเลี้ยงหมาไหมเออ เหลืออยู่คนเดียวอันนี้มาช่วยปัดกวาด รดน้ำต้นไม้ไหม รดน้ำต้นไม้ต้นนี้ อันนี้ไม่มีเออนี่อันนี้เล่นรูบิกเลย เอารูบิกไปเล่น ทุกคนล้วนมีหน้าที่นะครับ
คำของฉันคือคำว่าฉี
กับโจรนะฮะอันนี้ อันนี้ทำเป็นเสรีภาพโจรอยู่ไหน
Think people can't see you?
คิดว่าคนอื่นมองเป็นคนเหลือ อันนี้
The god of freedom must also go to jail.
สองคนมีกี่คนวะเนี่ย
Don't be delusional.
จอมโจรคิส นี่แมวแมวแมวอันนี้ในตู้ ปลา
Large lung capacity, huh?
ต้องอยู่ในตู้ อ้าวหลับเหรอ
In this closet.
นี่อีกคนหนึ่ง
The most dangerous place is the tenth floor.
อ่ะมาอีก คน
Think carefully.
นี่ชั้นสิบคิดให้ดีๆ
Almost got an ice bed.
ช่อง ฟิตช่องฟิต หลังเวทีอยู่ในนี้ป่ะ โอ้โห
Squares are solid.
มีกี่คนวะนี่ ยังมีอีกเหรอ อืมอันนี้ลิ้นชัก ประตู นี่เลยนี่นี่หลังหลังเนี่ย อันนี้ก็เป็นโจรด้วยหรือเปล่า โจรจะซ่อนอยู่ในโจรหรือเปล่า เลื่อนซ้ายเลื่อนขวาไม่ได้นะ ในต้นไม้ ทีวีโอ้
Professional actor?
ด่านที่สามอ้าว นี่เราเล่นเลยมาเลย อ่าแถมแถมแถมถือว่าแถม อ่าช่วยแม่ทำอาหารนะครับแล้วก็ เอาไว้แค่นี้ เอ่อมีหั่นผักก่อน นะ หั่น หั่นผักหุงข้าว <coughs> หุงข้าวหน้าบ้านมีอะไรอ่าดีข้าวอยู่นี่ เปิด เอาเอาข้าวมาหุง หุงข้าวเสร็จแล้วก็ เปิดฝาหม้อเปิดฝาหม้อสิเราเอาอันนี้มาผัดป่ะ อันนี้มาใส่โอเค ซุปเสร็จแล้วเอาอะไรอีกในตู้เย็นตู้เย็น ตู้เย็นเอาเนยลงไม่ทอดทอดไข่ทอดไข่ โอเค อันนี้เรา เอาอันนี้คืออะไรวะ เเอาเอาเนยใส่เหรอ เอาเนยใส่นี่ เนยเนย เนยใส่ขนมปังขนมปังออกมาก่อน ขนมปังออกมา ทาทาเนย เนยเนย เนยทำอะไรเนยใส่ในนี้ อันนี้หรือเปล่าไม่ได้เอ้ยนี่เอาไว้ทำอะไรวะเนี่ย ไม่รู้ แล้วดูทางอื่นก่อนอ่าหุ่นยนต์หุ่นยนต์มีอะไรไหมไม่มี อันนี้คืออะไรเนี่ย อืมเอามาหั่น เอามาใส่อะไร ปิด เอาเอา เอาเอาเอาหุงเสร็จแล้ว
My son must eat well to have the strength to study.
ลูกชาย ฉันต้องกินถึงจะ เรียนเก่งแล้วก็เอานี้มาราดเหรอ อันนี้มาราดหรือว่าเอา อันนี้มาอบ อบไม่ได้อบไม่ได้ ใส่ลงไป อืมขนมปัง เอ่อไข่ดาวลง มา
This is my child's favorite dish.
นี่คืออาหารจานโปรด อ่าอันนี้เอามาทำอะไร ซุปใส่
Soup has a lot of nutrients.
มีสารอาหารมากมาย อันนี้ใส่เลยต้มอีก ต้มอันนี้กินให้หุ่นยนต์ ให้หุ่นยนต์หุ่นยนต์ไม่กิน ยกอะไรได้อีกมีด ยกได้ไหม ปิดซ้ายปิดขวา เนื้อข้าวโยนทิ้ง กระจกเอาออก ให้คุณแม่คุณแม่ถือ คุณแม่ถือ คุณแม่เอาชโลมผม อันนี้มาทอดอีกทีหนึ่งต้มได้ไหมซุปซุปไม่ได้ นี่ราดลงไป นี่ปุ๊บ ทำยังไงเนี่ย นะ นี่ให้ต้นไม้กินต้นไม้ไม่กิน นี่เปิด หุ่นยนต์กันดั้ม นี่เปิดเปิดประตูหั่นผักซอยซอยมีดถือมีดไปมีดมีดยังใช้ได้อยู่หั่น หั่น หั่นเนย หั่นเนย เนย เอ่อหั่น ขนมปังขนมปังทาเนย <gasps>
He looks a little skinny these days, maybe eating a little more bread and
นึกว่าจะไม่ทันซะละ
work.
เอาละฮะท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ในระดับที่ สามสิบสี่ แล้วว่าเล่นเลยนะฮะถือว่าเป็นของแถมครับ เล่นเพลินไปหน่อย โอ้ยาวมากเลยครึ่งชั่วโมงเลย ถ้าตัดก็อาจจะเหลือไม่เท่าไหร่อ่ะ โอเคครับ สำหรับเกม Annoying เอ่อ Annoying Annoying Puzzle นะครับสำหรับปัญหาปวดหัวชวนให้แบบหาก นะก็ขอจบไว้แค่นี้ใน part ที่สามต่อกันใน part ใหม่ตอนไหนก็ไม่รู้นะครับ <laughs> โอเคครับ ขอบคุณมากครับ ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับผม